ກອງປະຊຸມໃຫຍ່ຄັ້ງທີ ສິບ ຂອງຄະນະບໍລິຫານງານສະຫະພັນແມ່ຍິງເມືອງແປກ ແຂວງຊຽງຂວາງ ໄດ້ໄຂຂຶ້ນຢ່າງເປັນທາງການ ໃນຕອນເຊົ້າຂອງວັນທີ ສິບ ຕຸລາ ສອງພັນສິບເກົ້າ ນີ້ ຢູ່ທີ່ສະໂມສອນເມືອງແປກ ໂດຍພາຍໃຕ້ການເປັນປະທານ ແລະ ກ່າວໄຂກອງປະຊຸມຂອງສະຫາຍນາງ ວຽງເພັດ ສຽມພອນ ກຳມະການພັກເມືອງ ຄະນະບໍລິຫານງານແມ່ຍິງແຂວງ ປະທານສະຫະພັນແມ່ຍິງເມືອງແປກ ໃຫ້ກຽດເຂົ້າຮ່ວມໄດ້ມີສະຫາຍ ສີວິໄລ ແສງຈະເລີນ ກຳມະການພັກແຂວງ ເລຂາພັກເມືອງ ເຈົ້າເມືອງເມືອງແປກ ມີທ່ານນາງ ຄຳໃສ ທິບດາລາ ວ່າການປະທານສະຫະພັນແມ່ຍິງແຂວງຊຽງຂວາງ ມີຄະນະປະທານທີ່ຕາງໜ້າອົງການຈັດຕັ້ງມະຫາຊົນຂັ້ນເມືອງ ມີບັນດາຜູ້ແທນສົມບູນ ແລະ ອະດີດການນຳພ້ອມດ້ວຍແຂກຖືກເຊີນເຂົ້າຮ່ວມ ໃນກອງປະຊຸມສະຫາຍນາງ ວຽງເພັດ ສຽມພອນ ປະທານສະຫະພັນແມ່ຍິງເມືອງແປກ ໄດ້ຜ່ານບົດລາຍງານການເມືອງທັງສອງພາກຕໍ່ທີ່ປະຊຸມໃຫ້ຮູ້ວ່າ ເມືອງແປກມີ ຫ້າ ກຸ່ມບ້ານ ມີ ໜຶ່ງຮ້ອຍສາມ ບ້ານ ແລະ ມີ ສິບຫ້າພັນ ກວ່າຄອບຄົວ ມີພົນລະເມືອງທັງໝົດ ແປດສິບເອັດພັນສອງຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ຍິງ ສີ່ສິບພັນໜຶ່ງຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ໃນນັ້ນເຜົ່າລາວລຸ່ມ ສີ່ສິບເຈັດພັນສີ່ຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ຍິງ ຊາວສາມພັນໜຶ່ງຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ເຜົ່າມົ້ງ ສາມສິບເອັດພັນໜຶ່ງຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ຍິງ ສິບຫ້າພັນໜຶ່ງຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ເຜົ່າກຶມມຸ ໜຶ່ງພັນແປດຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ຍິງ ແປດຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ປັດຈຸບັນທົ່ວເມືອງມີສະມາຊິກແມ່ຍິງທັງໝົດ ເກົ້າພັນສາມຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ມີຄະນະພັກຮາກຖານແມ່ຍິງທັງໝົດ ແປດ ຮາກຖານ ມີ ເຈັດສິບສອງ ໜ່ວຍ ໃນ ຫ້າ ປີຜ່ານມາສາມາດຂະຫຍາຍມະຫາຊົນຜູ້ທີ່ກ້າວໜ້າເຂົ້າເປັນສະມາຊິກແມ່ຍິງໄດ້ທັງໝົດ ແປດຮ້ອຍ ກວ່າຄົນ ເປັນສະມາຊິກຊາວໜຸ່ມ ສອງພັນໜຶ່ງຮ້ອຍ ກວ່າສະຫາຍ ເປັນສະມາຊິກກຳມະບານ ເກົ້າຮ້ອຍຊາວ ສະຫາຍ ເປັນສະມາຊິກພັກ ໜຶ່ງພັນໜຶ່ງຮ້ອຍ ກວ່າສະຫາຍ ຕະຫຼອດໄລຍະຜ່ານມາ ຄະນະສະຫະພັນແມ່ຍິງເມືອງແປກໄດ້ເຄື່ອນໄຫວຕາມພາລະບົດບາດ ສິດ ແລະ ໜ້າທີ່ຂອງຕົນຢ່າງຕັ້ງໜ້າ โดยเฉพาะแม่นได้ถือเอาเวียกงานศึกษาอบรม การเมืองแนวคิด ให้แก่สมาชิกแม่ยิง เอื้อยน้องแม่ยิงบรรดาเผ่าในทั่วเมืองอย่างเป็นปกติ นำเอาแนวทางนโยบายของพรรค ระเบียบกฎหมายของรัฐวางออกในแต่ละระยะ ให้รับรู้อย่างละเอียดจะแจ้ง ทั่วถึง และนำพาเอื้อยน้องแม่ยิง สมาชิกแม่ยิง เข้าร่วมขบวนการต่างๆ ในการประกอบส่วนเข้าในการสร้างสาพัฒนาประเทศชาติ ตามที่ขั้นถึงมอบหมายให้ด้วยความรับผิดชอบสูง พร้อมทั้งจัดตั้งปฏิบัติเนื้อในข้อแข่งขันสามดีอย่างเป็นขบวนการฟดฟื้น เฮ็ดให้เมืองแปกมีเสถียรภาพทางด้านการเมือง เศรษฐกิจมีการขยายตัวอย่างต่อเนื่อง ซึ่งแสดงออกคือ ตลอดระยะห้าปีผ่านมา ได้รับเหรียญใส่แห่งงานชั้นสอง มีสี่สหาย เหรียญใส่แห่งงานชั้นสามมีแปดสหาย เหรียญกายแห่งงานเจ็ดสหาย ใบย้องยอรัฐบาลหกสหาย ใบย้องยอคณะเลือกตั้งระดับชาติ สิบสี่สหาย ใบย้องยอเลือกตั้งขั้นแขวง สิบแปดสหาย ใบย้องยอจากศูนย์กลางสหพันธ์แม่ยิงลาว สามพันแปดร้อย กว่าสหาย ใบชมเชย เจ็ดร้อยสามสิบเก้า สหาย ใบย้องยอของสหพันธ์แม่ยิงแขวง ห้าร้อยสามสิบเจ็ด สหาย ใบย้องยอของท่านเจ้าเมือง หนึ่งพันสามร้อย กว่าสหาย และได้รับถุงไซสามดี จากศูนย์กลางสหพันธ์แม่ยิงลาว ในปี สองพันสิบห้า ตื่มอีก ส่วนทิศทางแผนการในต่อหน้า สหพันธ์แม่ยิงเมืองแปกจะสืบต่อชี้นำนำพาบรรดาสมาชิกแม่ยิง เอื้อยน้องแม่ยิงบรรดาเผ่า ให้มีคุณธาตุการเมืองอย่างหนักแน่น มีคุณสมบัติศีลธรรมปฏิวัติ รักษาได้มูลเชื้ออันดีงามของแม่ยิงลาว ให้มีความยืนยงคงตัว พร้อมทั้งต้านและสกัดกั้นปรากฏการณ์ย่อท้อในทันแถวสมาชิกแม่ยิง ให้มีความอุ่นเอียนทุนเที่ยง และปรับปรุงองค์การจัดตั้งแม่ยิงแต่ละขั้น ให้มีความเข้มแข็ง หนักแน่น หอบด้าน และสืบต่อนำเอาแนวทางนโยบายของภาครัฐ ในแต่ละระยะ เผยแพร่ให้รับรู้อย่างทั่วถึง พร้อมนั้นได้มอบใบย้องยอ ให้บุคคลและกรมกองดีเด่นอย่างสมเกียรติ ในกองประชุมได้ป่อนบัตรเลือกเอาคณะบริหารงานสหพันธ์แม่ยิงเมืองแปกสุดใหม่ มีผู้สมัครสาวสามสหาย ในนี้เลือกเอาสิบเก้าสหาย เป็นคณะบริหารงานสหพันธ์แม่ยิงเมืองแปกสุดใหม่ กองประชุมครั้งปฐมฤกษ์ได้ตกลงเป็นเอกฉันท์เลือกเอาสหายนางเวียงเพชรเสียมพร เป็นประธานสหพันธ์แม่ยิงเมืองแปก สหายนางเพชรดาวอนถาวีวร สหายนางแสงดาวเยอมัว เป็นรองประธานสหพันธ์แม่ยิงเมืองแปก แต่งตั้งสหายนางเพชรดาวอนทาวีวร เป็นประธานกวดกา และสหายนางมีลาวันนวลทาสิน เป็นรองประธานกวดกา ຕອນທ້າຍກອງປະຊຸມ ໄດ້ຮັບຟັງການໂອ້ລົມຂອງສະຫາຍ ສີວິໄລ ແສງຈະເລີນ ເຈົ້າເມືອງເມືອງແປກ ກ່ອນອື່ນໄດ້ສະແດງຄວາມຍ້ອງຍໍຊົມເຊີຍ ຜົນງານການຈັດຕັ້ງປະຕິບັດໜ້າທີ່ວຽກງານ ໃນໄລຍະ ຫ້າ ປີຜ່ານມາ ເຫັນວ່າໄດ້ດີຫຼາຍດ້ານ ແລະສະຫາຍໄດ້ເນັ້ນໜັກໃຫ້ຄະນະສະຫະພັນແມ່ຍິງຊຸດໃໝ່ ເອົາໃຈໃສ່ສືບຕໍ່ສຶກສາອົບຮົມການເມືອງແນວຄິດ ໃຫ້ສະມາຊິກ ເອື້ອຍນ້ອງແມ່ຍິງບັນດາເຜົ່າຢ່າງເປັນປົກກະຕິ ແລະສືບຕໍ່ເສີມຂະຫຍາຍມູນເຊື້ອອັນດີງາມຂອງແມ່ຍິງລາວບັນດາເຜົ່າ ຮັກສາໄດ້ຮີດຄອງປະເພນີອັນດີງາມຂອງຊາດ ໃຫ້ມີຄວາມຍືນຍົງຄົງຕົວຕະຫຼອດໄປ ພ້ອມທັງເຕົ້າໂຮມຮັດແໜ້ນຄວາມສາມັກຄີ ແມ່ຍິງລາວບັນດາເຜົ່າໃຫ້ແໜ້ນແຟ້ນ ມີຄວາມເຂັ້ມແຂງຮອບດ້ານ ແລະແກ້ໄຂຊີວິດການເປັນຢູ່ຂອງຄອບຄົວ ໃຫ້ນັບມື້ດີຂຶ້ນເທື່ອລະກ້າວ ເພື່ອພ້ອມກັນປະກອບສ່ວນປົກປັກຮັກສາ ແລະສ້າງສາພັດທະນາປະເທດຊາດ ໃຫ້ຈະເລີນຮຸ່ງເຮືອງສີວິໄລ ແລະຍຸຕິທຳ.